แอนแล้ว แอนผอมมาก
ต้องขอบคุณค่ะ หนูจริงๆอ่ะมันตอนที่มันมีดราม่าแรกๆอ่ะเนาะหนูก็ ผ่านไปก่อน แต่ว่าสักประมาณ2 วันค่อยมารู้สึกแบบ คือมันก็คิดมาตลอดนั่นแหละ แล้วก็รู้สึกแล้วก็คุยคุยกับพี่บอยแล้วก็ down แล้วก็ร้องไห้เลยอะไรเงี้ย คือจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย ก็มาสังเกตตัวเองหลาย ๆ อย่างด้วย คือเราเองก็ปล่อยตัวเองอะไรเงี้ย แล้วพี่บอยคือเขาเป็นคนที่ เขาให้กำลังใจหนูอะเขาไม่ได้แบบว่า เออตัวเองอ้วนแล้วตัวเองต้องลดน้ำหนักนะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่เคยพูดแต่ว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันดีแล้วโอเคโอเค มันไม่ได้เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่คือพอเรามามองตัวเองอะอยู่บนเวทีด้วยอะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่าง เรารู้แล้วแหละว่าเราอวบขึ้นอ้วนขึ้น แล้วทีเนี้ยพอหลังจากนั้นมาเราก็แบบกลัวกลัวว่าเอ้ยมันจะมีดราม่าไหมแล้วมันก็มีจริง ๆ พอมีดราม่าแล้วมันก็เลยแบบทำให้หนูรู้สึกนอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลย
ดราม่ามันเกิดจากคือเวลาไปแสดงจะมีคนมาทักเขาทุกวัน
มา ใช่
เจอกันแบบเหมือนก่อนจะขึ้นเวทีเอาทำไมอ้วนขึ้นอะไรประมาณนี้
ไม่ทำอะไรเออทำไมอ้วนขึ้น
มันก็เลยทำให้เขาเสียความมั่นใจแล้วก็ไม่มีกำลังใจทำงาน
อืม ธรรมดา
มันก็เลยเราก็แอนออกมาโพสต์ก่อนแล้วทีนี้
ค่ะ
แฟนคลับก็เลยแบบดราม่าว่าเราทำไมไม่ยอมรับอะไรประมาณนี้
เห็นว่าจากเกือบ60ตอนนี้เหลือแค่40
โอ้ยตอนนั้นหนูจะ60แล้วอ่ะ หนูไม่เคยชั่งน้ำหนักตัวเองกลัว ก็เนาะแต่เราจะเข้าใจว่า ไม่เนาะ
ไม่ แอนหันไปช่างมั่ง
ไม่ ไม่ใช่หนูกลัว แล้วทีนี้ก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มคิดว่า เอ้ยถ้าเรายังทำงานอยู่ตรงนี้อยู่ มันก็จริงอะค่ะ เราก็ไปเลื่อนดูคอมเมนต์แล้วมันก็ถูกเหมือนที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับมาทบทวนตัวเองว่า ถ้าเราจะยังมีงานอยู่ เราก็ต้องดูแลตัวเองไหมอะไรเงี้ยเราไปยืนข้างๆแฟนมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยแบบขอแบบว่าพี่บอยถ้างั้นหนูจะลดน้ำหนักนะ จะเริ่มแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคุยกับเขาก่อนแล้วก็เลยเริ่มเลยค่ะ ตั้งใจ
ก็ใช้เวลา
แล้วก็หนูก็ดูแบบรูปสาวเวียดนามทุกวันแบบว่าแบบบางๆ
เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่มันคือหนูจะต้องใส่ให้ได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตา
reference ใช่หนูก็เลยบอกว่า หนูไปดูรูปตัวเองแต่ก่อนเฮ้ยทำไมแบบ แล้วชุดมันขยายแบบ เอวแบบ29แล้วค่ะ ตอนนั้นอะใช่ ตอนนี้ไม่เล็กกว่าเดิมค่ะ ใช่ ก็
ไม่เอาถามนะครับมันได้เมียใหม่ไหม
ได้ไหม
เหมือนได้เมียใหม่ ผมบอกกับเขาคือ ช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันบางทียาว10 วัน 15 วัน ก็นานพอสมควรที่มาเจอกันแล้วเขาเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับคือเขาผอมลงเร็วมากไม่ได้เจอกัน10 กว่าวันนี้คือน้ำหนักลดแบบ 2-3 กิโลมาแต่ละรอบไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเหมือนนอนกับเด็กเลย
จริงๆเราชอบแบบไหนชอบแบบว่า
ก็ยังอยู่กับเด็กหน่อย
ชอบแบบไหนเต็มไม้เต็มมือหรือว่า
ผมเป็นคนชอบคนอวบ
คนอวบ อ๋อมีหน้าแหละให้กำลังใจหนู
เป็นคนชอบคนอวบแต่อันนี้คือภรรยาคือเรา รับได้ทุกอย่าง
อ่ะอย่างสิ้นเดือนนี้ครบรอบแต่งงาน
ครับ
29
19 เมษา
เมษา
29 เมษายน
เมษา
9นี้
เป็นยังไงบ้างคู่เรา
ทำงาน
ทำงาน
ก็ หยุดไปช่วงเมื่อกี้ครับหยุดไปแล้ว22
เดี๋ยวเราจะรวบยอดไปเที่ยวกันอีกทีน่าจะมิถุนาค่ะ
ปิดซีซั่น
ปิด season ปิดฤดูกาลของหมอลำก่อนแล้วก็มิถุนาหนูก็ล็อกวันหยุดไว้ให้ตรงกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาทีมงานไปเที่ยวด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
ปีนี้เห็นว่าจะไม่รับงาน กับตรงกับวันเกิดตัวเองด้วยปิดฤดูกาลเออ
อ๋อใช่ใช่ครับ วันเกิด
วันเกิดพี่บอย
ก็คือ อยากอยู่ที่บ้าน ไม่อยากจัดงานคือจัดงานมาทุกปีแล้วครับอยากอยู่กับครอบครัว
อ่ะพี่แอนคะอย่างเพลงใหม่ล่าสุดกระแสดีมากบังเอิญมันได้อ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทะลุกี่ล้านวิวแล้ว
ตอนนี้จะเข้าสู่25 ล้านค่ะภายในระยะเวลาประมาณ2 เดือนนิดๆถือว่าเกินคาดไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
2 เดือน บังเอิญมาก
บังเอิญเหมือนเพลงบังเอิญทุกอย่างบังเอิญทั้งเพลงทั้ง
บังเอิญมาก
MV ทั้ง production ทุกอย่างบังเอิญหมดเลย
จริงๆแล้วเรา มีแผนว่าจะปล่อยเพลงช่วงสงกรานต์
ขนลุก ใช่ค่ะ
ที่จริงมีเพลงหนึ่งที่ทำแต่มัน ปล่อยไม่ได้
แต่ก็โชคดีที่ว่าปล่อยออกมาในช่วงที่ ไม่มีใครปล่อยเลย <laughs> อะไรเงี้ยไม่มีใครทำเพลงออกมาเลย
ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีๆนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักแสดงโดยเฉพาะพี่ตุ๊กกี้นี่ support มากๆแล้วก็แบบเล่นก่อนเพื่อนเลยอะไรเงี้ยใช่ใช่เล่นแผ่นเสียง